สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพี่พาเพื่อนๆมาทำบุญโลงศพนะคะ ณ มูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ อยู่ที่วัดหัวลำโพงนี้เองค่ะ วัดหัวลำโพงก็อยู่แถวสามย่านนะคะ ใครจะมา MRT ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ตั้ง Google ไว้ก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อมาถึงแล้ว เราก็เข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างในเขาก็จะมีเคาน์เตอร์รับบริจาคเลยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ คนก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าสมัยนี้ใครอยากจะโอนออนไลน์ เขาก็มีบริการให้ค่ะ วิธีการนะคะ เข้าไปถึงแล้วก็จะมีใบสีชมพูเนี่ยแหละค่ะ เขียนชื่อนามสกุลของเราหรือผู้บริจาคนะคะ แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะนำชื่อนั้นไปกรอกใบ อนุโมทนาบัตรให้นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างในเขาก็จะมีโลงศพตั้งไว้นะคะ เราเอาใบสีชมพูค่ะ ทากาว แล้วก็ไปแปะไว้ที่โลงค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณและเคารพความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาไหว้พระด้านนอกค่ะ ขอพรก่อนกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังขั้นตอนการไหว้กับเจ้าหน้าที่กันนะคะ
ค่ะ แล้วยังลองไหว้พระยังไงคะ
ขั้นตอนมานะครับ มาถึงปุ๊บเดินเข้ามานะโต๊ะบริจาคนะครับทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับ บริจาคโลงศพเสร็จแล้วจะได้ใบสีชมพูใบเล็ก และใบเสร็จมานะครับ ใบสีชมพูใบเล็กเดินเข้าไปด้านในแปะโลงศพนะครับ ใบเสร็จใบใหญ่นะครับ เอาเข้ามาไหว้อากงทางตอนนี้ศาลเจ้างดใช้ธูปนะครับเป็นเทียนนะครับ เทียนอยู่ด้านล่าง ลงไปบูชาเทียนด้านล่างขึ้นมาไหว้อากง เสร็จแล้วใบเสร็จใบใหญ่ ถ้าไม่นำไปลดหย่อนภาษีหรือจะเอาไปให้ใครก็แล้วแต่ก็เผาใส่กระถางนะครับทองเหลืองข้างๆ แล้วก็ตีกลองระฆัง จบขั้นตอนครับ
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะ ค่ะจุดเทียน
50 บาทจ้า
50 บาทนะคะ
อธิษฐานตามใบชมพูได้เลยนะคะ กล่าวชื่อนามสกุลด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อเราเคาะกลองเคาะระฆังเสร็จแล้วเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขทั่วๆกันนะคะสำหรับวันนี้คุณพี่ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ